Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการกันยารัตน์ เดอะวินเทจ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวที่มีพื้นที่บริเวณรอบบ้านกว้างขวาง และยังอยู่ใกล้สถานที่สำคัญ อาทิเช่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น โรงพยาบาลขอนแก่นราม บิ๊กซีมินิโพธิสาร ขนาดพื้นที่ 52.7 ตารางวา จำนวน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการกันยารัตน์ เดอะวินเทจ โดยเริ่มต้นจากหน้าทางออกโรงพยาบาลขอนแก่น ขับตรงไปบนถนนศรีจันทร์ประมาณ 190 เมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนชาตพดุง ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนชาตพดุงประมาณ 1.3 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโพธิสาร ขับต่อไปบนถนนโพธิสารประมาณ 1.2 กิโลเมตร บ้านจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.